ขับรถไปชายหาดไปหาหอยอีกแล้ว วันนี้น้ำลงหลายหลายสมใจฉันเลย ตรงนี้เป็นท่าจอดเรือยอชต์ต้องเดินผ่านตรงนี้ก่อน กังหันลมกังหันลม วันนี้พามาดูหอย น้ำลงจ้ะ นู่นนะ ท่าเรือ ที่วางอยู่ขาวๆตรงฝั่งนั่นนะ คือหอยนั่นน่ะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆ หอยกองอยู่นั่นน่ะ ขาวๆนะหอยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง ต้องเดินไปหน่อยหนึ่ง เดินออกไปอีกมุมหนึ่งเด้อ เดินไปชายทะเลอีกแล้วโอ้ กังหัน กังหันแหล่งพลังงาน วันนี้สมใจมาแบบน้ำลงลึกๆน้ำลงเยอะเลยอ่ะก็จะเห็นหอยนางรมกองกันเป็นกองเป็นกองเลยแหละ มาหาบเอาไป แต่วันนี้น่ะมา มาให้ดูเฉยๆว่าที่นี่อ่ะมีหอยเยอะหอยนางรมเยอะ ดอกไม้ป่าก็สวยงาม แวะดูดอกไม้นี่ลูกนี้กินได้ เอาไปทำแยม ก็เดินมาถึงฝั่งแล้วนะ นั่นเรือลำน้อยๆเรือหาปลาหรือเปล่าลำน้อยๆ ไม่ใช่เรือข้ามฝั่ง เป็นเรือวิ่งอยู่แถวๆนี้แหละ หาปลาละมั้ง มาดูตรงนี้ที่ ตรงนี้ ต้องลงไปข้างล่าง ต้องเดินไต่หินลงไปเนี่ย ไปดูสิว่าจะสมใจไหม จะเห็นเยอะแยะเหมือนที่คาดหวังไหมเพราะว่าปีก่อนเนี่ยเยอะเลยอ่ะ นี่ นี่นะจ๊ะ กองหิน ที่มีหอย ปุ๊บ นี่ ตรงนี้หอยแมงภู่เยอะเลย หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่เต็มไปหมดเลย ตรงนี้มีหอยแมงภู่เยอะแยะเลย นี่หอยแมงภู่อยู่เต็มเลย เป็นหอยแมงภู่ทางนี้มันจะตัวเล็ก ตรงนี้ก็จะเป็นหอยนางรมมันมากองกันอยู่ นี่หอยนางรมทั้งนั้นเลย กองกันอยู่นี่ หลายตัวเลยเนี่ย แต่วันนี้ไม่เอาหอยนางรมจะเอาแต่หอยแมงภู่ หอยแมงภู่น่าก่อยเอาไปปะเนี่ย ถ้าแกเอาไปดีไหม ตัวใหญ่นะนี่ ถ้าจะเอาไปต้องเอาไปเป็น เป็นหลายตัวถึงจะพอกินเพราะว่า ตัวมันก็ไม่ใหญ่เหมือนที่ประเทศไทย ตัวแบบนี้เอาได้อยู่ แล้วก็จะมีหอย หอยเหมือนหอยจูบ หอยจูบ แต่ตัวมันเล็กมาก จูบไม่ไหวอะ เดี๋ยวเก็บหอยนางรมไปวันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ หอยแมงภู่ วันนี้จะเก็บแต่หอยแมงภู่ไป คอยดูนะจะได้เยอะไหม เดี๋ยวจะรวมให้ดูนะ แล้วก็ดูธรรมชาติบ้าง ไม่ได้มาดูแต่หอยนะจ๊ะ ธรรมชาติที่สวยงาม อาหารก็มีเยอะแยะเลย มองไปตรงไหนก็มีแต่หอย หอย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  อากาศสดชื่นมาก ตรงนู้นฝน ฝนน่ะ ก้อนดำๆนั่นน่ะฝน จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหม จะต้องรีบเก็บรีบไป แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ
สรุปแล้วได้หอยแมลงภู่มาจานโตโต